เมื่อกี้ทีมคุณเลือกอะไรเพลง
ก็เมื่อกี้ก็ คุณจังก็พูดไปแล้วว่าเพลงผมเนี่ยเป็นเพลงของรุ่นพี่ศิลปินพี่ต้าเหนิงเนาะก็มาจากเรื่องละครรักฉุดใจนายฉุกเฉินนะฮะก็ ใครเคยดูรักฉุดใจนายฉุกเฉินบ้างครับ
โอ้ อ่ะส่วนของผมนะฮะเพลงที่ผมเลือกมาก็คือเพลงหมายความว่าอะไรนะครับ คือจริงๆเนี่ย คิดทำไมคิดทำไม คือจริงๆเนี่ยที่ผมเลือกเพลงนี้เนี่ยจะบอกว่าเอาตรงคือผมเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เหมือนกัน
เป้ยอย่าลืมไปบอกเขาด้วยว่ามันหมายความว่าอะไร
ไปไปไป ใจลงไปตะตุ่ม แล้วน้องสองคนค่อยปรึกษาที่บ้านนะ เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วนะ
เอาโอเคกลับมาดีกว่าก็ วันนี้ขอพูดถึงความรู้สึกในใจหน่อยแล้วกันนะครับ เหมือนวันนี้พอได้มางาน TGIF แบบ และแบบเห็นทุกคนมีความสุขกับโชว์เรา แล้วก็สนุกกับโชว์เราแบบ เห็นแล้วผมก็มีความสุขมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีอ่ะ รู้สึกแบบ ได้รับถึงความรู้สึกอบอุ่นจากทุกคนตลอดเลยครับ ก็ อยากบอกว่าอยากกอดทุกคนมากเลย แต่อาจจะทำได้ไม่จริง แต่ว่า วันนี้ผมขอกอด